สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูพันธุ์ ตุลากันนะคะคลิปนี้นะคะที่ถ่ายทอดให้เห็นวิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงของครอบครัวครูพันธุ์ ตุลากันค่ะ อันนี้กำลังบรรทุกเข่ามาแล้วค่ะเดี๋ยวเข่าขึ้นเล่าได้ค่ะเด้อติดตามมาเบิ้งเลยค่ะ อ่าครูฤทธิ์สวัสดี เอฟ ซี ก่อนค่ะ
ครับ สวัสดีคร
โอเคัค่ะยอดเยี่ยมค่ะ
บ เอาเหล้ากลาง
อ้าวอันนี้คือเข้าเข้ายังค่ะเนี่ยเข้ายัง
เอาเจ้า
ครูยูสวัสดี เอฟ ซี หน่อยลูกสวัสดีครับครูวรัญยูวรรณาค่ะหลานครูพันธ์นี่แหละ โอเคร่วมด้วยช่วยกันค่ะครอบครัวสามัคคีนะค่ะเด้อ พี่จะมาขึ้นเล่าพี่ค่ะ วิโรจน์สวัสดี เอฟ ซี หน่อยลูกวิโรจน์สวัสดีครับอันนี้กับครูวิโรจน์ปิ่นงามหลานครูอำพันธ์ค่ะ อันนี้กับน้าแดงค่ะน้าแดงวรรณา อ่าสามีคนเตือนใจวรรณาค่ะครอบครัวครูอำพันธ์นี่แหละ
เรากลางอะละ
ร่วมด้วยช่วยกันเข้ายังน้าแดงเมื่อนี้เข้ายัง
เจ้าครับ
ข้าวเจ้าข้าวเจ้าค่ะเมื่อนี้ได้ข้าวเจ้ามาแล้ว ตากจากมือเนี่ย
หมอนป้าแต่พันหัวมันเยอะ
น้าแดงตากจากมือ
สาม
สามมือค่ะ
เอาแม่นบอก
ตากสองสามมือค่ะ
ไม่ใช่ครับ อันนี้อันนี้เกี่ยวก่อนวันก่อน
อืม
อันที่เกี่ยวเมื่อคืนเมื่อวานคืนก็จะพรุ่งนี้อะครับ
โอเคค่ะสู้ๆนะคะพี่น้องร่วมด้วยช่วยกันค่ะ
ทำอะไรเชฟ
ข้าวเจ้าค่ะพี่น้องข้าวเจ้า
น้ำก็บ่อาบ
อ้าว
สวัสดี เอฟ ซี ค่ะลูกสวัสดีครับอันนี้กับหลานสายค่ะ อ่า
เซฟเขาต้องแกะไอ้นี่ไปด้วยนะ
ประภาวินปิ่นงาม
เอาแกะด้วย
มาลูกมาช่วยกันทำมาหากินป้าดอกป้าดอกมาป้าดอกมา
เพิ่นยังไม่ได้ไปแกะอีกอะ
โอเคค่ะหลานชายครอบครัวคุมพันธ์ค่ะสามัคคี ครอบครัวสามัคคีร่วมด้วยช่วยกันนะคะคนเข้าขึ้นเล่าค่ะพี่น้องเอ้ยมาเด้อค่ะ
เอาแบกมาไว้เถอะวะ
มาเบิ้งเด้อค่ะคนเข้าขึ้นเล่า
วางก่อนบอกว่าเปิดก่อนเอา
เออเปิดเฮ็ดยังเนี่ย
เปิดเพื่อเอาไปเท
อ๋อเปิดเทดิ คอยเฮ็ดลูกคอยเฮ็ด เฮาบ่ฟ้าวหรอก เฮ็ดแบบใจเย็นๆเลย กะที่หกแน่จากน้อยเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าเป็นตะเล่าเขาเนี่ยค่ะเป็นหลังบ้าน โอเคค่ะ โอ้สู้ๆเด้อสู้ๆเด้อพี่น้องเอ้ย
ข้าวเจ้ามาแต่ไหน
ข้าวเจ้าข้าวเจ้าค่ะ
ผมคักให้เซฟแบบผู้เดียวนึกว่าต้องยืน
อืม
เออ
ซอยกันซอยกัน
มันซ่า
อืมซอยกันเด้อค่ะซอยกัน
ไปกอกเขา หุ่งไป
ซอยกันลูกซอยกันไป ร่วมด้วยช่วยกันครอบครัวสามัคคีร้อยรักสามัคคี ขนข้าวขึ้นเข้าขึ้นเล่าค่ะขนเข้าขึ้นเล่า แต่พอทันได้มาเบิดหรอกค่ะได้มาหนานึงป้าดอกสวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ค่ะพี่สาวคุมพันตุลากันค่ะ อ่ามีส่วนร่วมด้วยช่วยกันเราครอบครัวเดียวกัน
ไปยังไม่ตอบ
ครอบครัวพอเพียงค่ะกินอยู่แบบพอเพียง
ไม่ได้แล้ว
ไม่ต้องเสี่ยงยากจนทำกินเพื่อเลี้ยงตน เพื่อฝึกฝนให้ยืนยงค่ะครอบครัวคุมพัน เฮ็ดหยังก็เฮ็ดซอยกันค่ะร่วมด้วยช่วยกันพี่น้อง อืม
ใจเย็นๆก่อนครับ
ใจเย็นๆค่ะ ไม่ต้องรีบร้อนใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆค่ะ ค่อยๆ อันคนเทเป็นกะเทอยู่นะแดงแล้วก็เทอยู่ในตะเล่า ถ้าเห็นวิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงนะคะแบบครอบครัวครูพันธุ์นี่แหละ ชีวิตแบบบ้านๆค่ะ ตากเข่าเกี่ยวเข่าแล้วก็ตากตากตากแล้วก็เนี่ยค่ะ
ตัวนี้มันบ่ได้อยู่เนี่ย
คนขึ้นเล่า สุมตากมีอยู่บ่ปะดอกมีตากอยู่บ่
ตากอยู่เต็มหนาเลย
อ๋อตากอยู่เต็มเดี๋ยวยี่ไปพา เอฟ ซี ไปเบิ่งเด้อค่ะ ตากเขาอยู่หนาซั่น
เกี่ยวมาอีก
เออ เดี๋ยวก็สิเบิ่งมื้อนี้มื้อนี้ครูคำพันธ์เอาแนวตากมาให้อยู่เด้ออยู่ไหนหลังรถ แนวตากเขา
เดี๋ยวตากหลาน
เออ เออหลานตากเขาหลานตากเขาเออ
ตาก
เออ เออครูเพราะว่าครูคำพันธ์บ่ฮู้จักหยังเพราะฉะนั้นก็บ่รู้อีหลีแล้วค่ะก็ต้องมาศึกษาเรียนรู้เอานำกันนี่ละ ครอบครัวครูคำพันธ์สามัคคีดีเด้อค่ะบ่จมบ่ด่ากันจักเทื่อฮักกันหลายยิ้มเปื่อยๆ <laughs> เฮ็ดงานไปนำยิ้มไปนำพุ่นละยิ้มเปื่อยๆอยู่ค่ะ
บ่จมบ่ด่ากันจะให้เอารถ
อันครอบครัว <laughs> ครอบครัวมีสี่ครอบครัวเด้อค่ะไอ้มีสิบเก้าชีวิตพี่น้องเอ้ยมีสิบเก้าคน แต่ก็ว่าก็มากินข้าวหลังบ้านครูพันธ์นี่แหละเป็นเฮ็ดหม่องกินข้าวนำกัน ครอบครัวสุขสันต์เนาะครอบครัวใหญ่แต่ว่าก็มีความสุขเฮ็ดหยังก็เฮ็ดซอยกันเบิดทุกอย่างค่ะ
อ่าน่าจะ มันน่าจะเป็นเหลือ
ป้าดอกเราก็มาให้เป็นกำลังใจพี่สาวครูพันธ์นี่แหละป้าดอกร่ำสิมาชัย
น่าจะไปอ้อม
อืม
ด้วย
เตือนใจไปไหนเนาะเมื่อเนี่ยน้องเตือนใจ
ตากเข่าอยู่
อ๋อน้องเตือนใจตากเขากินน้ำไปหนาพุ่นละมือเนี่ย
เคลียร์เข่า
คุมพันก็กินน้ำไปหนาพุ่นละ
เอาไป มันมีสองอันนะครับ
นั่งไปเฮ็ดนี่แหละ
ของใครเปลี่ยนของตาแดงเปลี่ยนเหรอ
อืม
อ๋อยายนี่มันทำไมที่ ของใคร เอามันตาไป เกา
ได้จากกระสอบอันเนี้ยข้าวเจ้าเนี่ย
ทิมจนรัวแล้ว
ได้เท่าไหร่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณยายกล่อง
ฮะ
ยี่สิบเอ็ด
เพื่อนมาอยู่นี่จ้า
อ๋อยี่สิบเอ็ดกระสอบ
อันนี้ไปเฮ็ดหน้าเพิ่น
ข้าวเจ้าอันนี้ของของของไอ้ที่ไปเทศนาเพิ่นดิอืมโอ้ได้หลายได้เนาะ นาใหญ่
นายจอย
โอเคโอเคโอเค
นี่ไม่ต้อง เออ
โอเคค่ะโอเค
แกบอก
หมากดีเนาะหมากดีก็ได้หลาย
บ่รู้เอาแม่ตาแดงรถ เดี๋ยวไปเอาล่อมั้งอืม เอาเตาแก๊สเข้า
นี่ค่ะเขาก็เอามาเทใส่ตะเล่า นี่ค่ะ เทใส่ตะเล่า เทออก
โมเมนกูมน
มัดเป็นถุงมาแล้วก็เทออก
แล่นไป
เอาเดี๋ยวหันหน้ามาพี่น้อง
บาสอันเราใส่ชุดโครเมียมอย่างนี้
หันหน้ามา มาหันหน้ามาหันหน้ามาเออหันหน้ามาขยับมาอยู่หลังรถนี่
เปลี่ยนใหม่ใช่ไหมเปลี่ยนใหม่
เออ สองคนนี้ปิดคลิปปะผู้เรียกหันมา เออ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ค่ะ ขอบคุณคร
ครับ สัวัสดีคร
บสวัสดีค่ะ พบักันใหม่ด้วยค่ะ
บ
กับช่องครูพันธุ์ ตุลากันค่ะโอ้ที่แม่นเนาะเพิ่นพูดเนี่ยเนาะ
ครับ สวัสดีครับ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
เนี่ย
น้าแดง ปิดคลิปแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ